สวัสดีครับวันนี้มาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ชนิดนี้ ซึ่งมีหลายอย่างหลายแบบนะครับ เรียกว่าสายสิญจน์ ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะมี 9 เส้นนะครับ สายสิญจน์นี้ สายสิญจน์ก็จะแตกต่างในงานมงคลและงานอวมงคลนะครับ ว่าจะใช้ในลักษณะเช่นไร เช่น บางบ้านก็จะใช้เล็กๆแบบนี้นะครับ งานขึ้นบ้านใหม่งานมงคลทุกชนิดนะครับ แนะนำก็คือว่าเวลาที่จะใช้ได้สายสิญจน์ให้ซื้อสายสิญจน์ใหม่ อย่าไปยืมวัด เพราะไม่ทราบว่าสายสิญจน์นั้นผ่านพิธีอะไรมาบ้าง เพราะบางบ้านบางวัดนำไปใช้ในงานอวมงคลแล้วไม่เกิดความเป็นสิริมงคลกับบ้านของตน เพราะฉะนั้นถ้ามีงานมงคลไม่ว่าจะงานมงคลชนิดใดนะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อสายสิญจน์ใหม่นะครับ มีตั้งแต่ 20 เมตร 50 เมตร 100 เมตร ราคาไม่แพงมากนะครับ มีลักษณะที่แตกต่างกันแบบนี้นะครับ ถ้าจะขึ้นบ้านใหม่ก็วนบ้าน ถ้าต้องการที่จะบ้านหลังใหญ่ก็ใช้แบบนี้ หรือไม่ให้ขาดง่ายก็ใช้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นงานอวมงคลทั่วไปยืมวัดได้ เรียกว่าสายโยง สายสิญจน์เหมือนกัน แต่แตกต่างกันตรงที่คำเรียก สายสิญจน์เหมือนกันนะครับ มาให้ดูครับสำหรับการใช้สายสิญจน์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ